วิธีจัดทรงปลายขากางเกงยีนตัวใหม่จัดยังไง และเราจะได้อะไรจากการจัดทรงปลายขา Denim Essence สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคในการจัดทรงปลายขากางเกงยีนตัวใหม่หลังจากได้รับมาแล้วนะครับหรือกางเกงยีนตัวใหม่ที่ใส่แล้วหากใครต้องการจัดทรงปลายขาใหม่ก็สามารถทำได้เช่นกันครับและที่สำคัญนะครับการที่ผ้าเปียกหมาดๆจะช่วยให้เราจัดทรงปลายขาง่ายขึ้นดังนั้นใครที่เพิ่งวันวอชมาก็ไม่ต้องอบผ้าให้แห้งนะครับหรือใครแช่ก็ตากผ้าเปียกหมาดๆก็พอครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับเริ่มแรกนะครับผมก็จะพับปลายขาขึ้นมาก่อนเพื่อกะระยะให้พอดีสำหรับพื้นที่ปลายขาที่เราจะพับใครชอบขนาดไหนก็พับตามที่เราต้องการได้เลยหลังจากพับปลายขาเสร็จแล้วนะครับเราจะมาจัดทรงปลายขากันให้นั่งในท่าที่เราสามารถนั่งชันเข่าได้เพื่อจัดทรงได้ง่ายแล้วก็สะดวกที่สำคัญให้กางเกงยีนเกิดรอยยับตรงฮันนี่คอมหรือหลังเข่าให้เรียบร้อยก่อนจัดนะครับจากคลิปจะเห็นว่าผมเริ่มจากจุดบนสุดก่อนเพราะว่าผมตัดความยาวปลายขาเท่าเดิมและเคยจัดจนรู้ระยะมาแล้วแต่ถ้าใครยังไม่เคยจัดหรือไม่แน่ใจเรื่องความยาวผมแนะนำให้เริ่มจัดด้านล่างสุดก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาจับตรงตำแหน่ง inseam outseam หรือริมตะเข็บขาฝั่งด้านในแล้วก็ด้านนอกในแต่ละตำแหน่งให้เกิดรอยพับทั้งสองฝั่งแล้วไล่ไปทีละแถวจนเราเห็นว่าปลายขากางเกงยีนเลยตาตุ่มขึ้นมาแล้วก็เสร็จแล้วครับหลังจากนั้นให้จับรวบดันปลายขาขึ้นมาหน่อยให้เป็นทรงก็เสร็จเรียบร้อยครับ วิธีการล็อกปลายขาของผมนะครับก็คือการนั่งทำงานผมจะนั่งท่าขัดสมาธิปลายขาก็จะล็อกเอาไว้ผ่านไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงปลายขาที่เราจัดก็จะอยู่ทรงเรียบร้อยแล้วครับการจัดทรงแบบนี้มันก็จะให้อารมณ์แบบธรรมชาติไม่เหลี่ยมแหลมเท่ากันเหมือนการจัดทรงปลายขาข้าวหลามตัดหรือการทำให้ขาสปริงจัดทรงกับขวดน้ำนั่นเองครับและการที่เราจัดทรงปลายขานะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการตัดปลายขาที่มันยาวเลยลงมาหรือใครที่ต้องการรอยเฟดตรง stack เวลาเฟดแล้วมันก็จะเพิ่มความสวยงามของรอยเฟดกางเกงยีนให้สวยขึ้นครับ